สวัสดีค
สวัสดีครับ
่ะ
สวัสดีครับทุก
ผม
โฟกัสเองค่ะทุกคนแล้วก็มีมาเก่าวันนี้นะคะทุกคนในที่สุดพ่อก็กลับมาแล้วค่ะ
คน
เอาพอตอนกลับมาพ่อก็สับสับสับเลยนะคะทุกคน
ว่าเอ๊ะ
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่น Roblox นะ
Roblox Roblox ด่าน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 
Two player Obby two
บีบีบีทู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 
และคลิปนี้ก็เป็น part two ใช่ไหมโฟกัส
ทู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 ไม่ใช่แล้วมันหลาย อี พี แล้วนะเนี่ย
อะไรพี่เหรอ
อี พี ที่หกเนี่ยค่ะทุกคน
หยอกเล่นนะครับหยอกเล่น
อี พีนี้อ่าซึ่ง
เป็น map ที่ทำไมครับ
เป็นด่านที่เราต้องสามัคคีกันนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้เขามีด่านอัปเดตมาใหม่ค่ะทุกคนคือด่าน Rainbow Obby นั่นเอง
โอ
โอ้กว่าจะมีด่านใหม่เข้ามาก็นานเหมือนกันนะคะพอป่ะพี่เบมคะพร้อมหรือยังคะ
้
พร้อมแล้วครับผม
วันนี้เราต้องสามัคคีกันนะคะพี่เบมป่ะ
ใช่ป่ะพวกเธอตีกันขนาดนี้พวกเธอจะรอดหรือเปล่าที่ด่านเนี้ย
ได้เลย มา เราจะมาสามัคคีกัน
เฮ้ย
อืมสามัคคี
สามัคคี
สามัคคีกันอุ้ย
พี่พิมคะ
เอ้ยเป็นเป็นอะไรนะพี่
มาริโอกับลุยจิ
อ่ะพี่พี่โฟกัสเป็นตัวเองเออ
บีมตัวเขียวๆนี่ เรียกอะไรนะ
เอาโฟกัสเป็นนี้ก็ได้อ่ะ
ลุยจิหรือเปล่า
อ่ะ
เป็นมาริโออีกคนนึงเป็นอะไร
พี่ไปแฝดกันไหมไปแฝดกันไปแฝดกัน
ลุยจิ อุ้ย อันนี้ลีใช่ไหม
อาลี มันก็จะเป็นตัวเขียว
เหรอ ตัวแดงนี่มาริโอตัวพระเอกใช่ไหมอ่า
ใช่
ใช่ป่ะอันนี้เป็นเพื่อน
แป๊บนะ
ตัวเขียวนี่ชื่ออะไรเพื่อนๆเมนมาด้วยนะมาบอกพ่อด้วยพ่อลืมแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ ถูกต้องโอเค
โอ้ต้องมีแบบว่าสิทธิพิเศษที่จะ
เพื่อน
อ่ะ
เข้าไปเป็นอ่า
ลุยจิลุยจิลุยจิโอเค
โซนิก
ไปเวมพร้อมยัง
ครับมา
นี่คืออันนี้จะเป็นบันไดที่หายค่ะเวม
เอาเหรออุ้ย
เห็นไหมเห็นปะ
นี่ไงโซนิกเหยียบแล้วหายเลย
ไปเวม เราจะขึ้นพร้อมกันนะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งไป
ไป
โอ้ย
เอาแล้วพี่ฟิล์มรอด้วยโฟกัส
โอเค ตอนนี้ฟิล์มเป็นมาริโอกลายเป็นลุยจินะลุยจิใช่
ดูจีเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเขามาไง
น้ำอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
เขาน่าจะผ่านไปแล้วนะอุ้ยนี่ไงเขาจะมีพรมสายลุงปกติเราต้องขี่ได้แบบอิสระใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เราต้องขี่เขาไปฝั่งนู้นนะ
โอ้โห เฮ้ยพี่พรม ใช่
อ๋อเป็นพรมสามัคคีนั่นเองซ้ายขวา
ครับผม สวัสดีโซนิกโซนิกซังอ้าวอ้าวโซนิกซังหาย
อ้าว ฮะ ฮะ ฮะ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
อะไร
ผี
เขาอาจจะเป็นเจ้าที่ก็ได้นะ
เออ ตุ้ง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 
เฮ้ยเขามาด้านข้างครับเทียบท่าแล้วไป
โอ้ยนั่งเลยกันตกหรือเปล่า
เฮ้ย
อย่างเท่เอาไปยังไงโอ
เฮ้
้
ย
ย
โอเค
ตอนแรกนึกว่าต้องตามแบบไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆ
ลมพัดเย็นดีอ้าวเขาบอกว่าพวกนายทำไมพวกนายมาช้าจังอะ
อ่ะ
ว่าแต่นายนะแวะมายังไง
โอ้ย save ก่อนเลย
จะต้องไปพี่เบมอุ้ยพี่เบมเขาจะช่วยเราอ่ะ
ซ้ายกับขวาเหรอ
พี่เบมจะช่วยเราอ่ะ
โอเคจัดไป
อ่านี่โฟกัสเปิดให้
อ๋อจะอีกคนหนึ่งจะเป็นกดสวิตช์เปิดกำแพง
โอเค
อุ้ย
อ้าว
นั่นเอง
คือโซดิเขาคือแบบว่าขั้นเทพมากเลยพี่เบม
โอเค ก็ผ่านหมดแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอต้องไปพร้อมกันนะเนี่ย
ไป
มาเอายังประจำที่สาม
ไปฝั่งนี้อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เอา
คืออะไรอ่ะ
คือต้องโดดพร้อมกันครับพี่พิมพ์ถ้าเคยโดดโดดที่หลังทะลุแน่
อ๋อ ยังไงนะเนี่ย
ขอได้ไหมขอได้ไหมตรงนี้ ไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะสลับที่กันนิดนึง
ค่อยๆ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 อึ๊บอืม แล้วก็อึ๊บอืม
อ๋อทีละคนอย่างนี้เหรอ
เอ้ย
อ่ะ
เอ้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะเพื่อนๆ
ค่อยๆนะ
อ๋อมันมีข้างล่างอยู่ถ้าเกิด
ต้องขึ้นแดงก่อนเหรอพี่บีมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเลเซอร์ค่ะเพราะสีแดงอะ
คือมันข้างล่างมันใสอยู่อ่ะเราต้องให้เพื่อนเหยียบให้เพื่อที่ว่าเราจะ
อืม
เย้
ผ่านได้โอ้
เย้อ่ะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
วายตายแล้วครับสั่งปลาคามได้เป็นดุกของเตยอันนี้ก็ทำอะไรไป
ตายแล้ว คือก็ปุ่มสีแดงเอายังอ่ะพร้อมกัน
สามสองหนึ่งไปปึ้ง Game ปึ้ง ฟิล์มปึ้งกัดปึ้ง
อ่ะ
ฟิล์ม กัด
อ่ะ
ฟิล์มกัด
อ่ะ
ฟิล์ม กัด
อ่ะ
โอเค
เย้โอ้โห
โอ้ย ยังไงอ่ะเราต้องเหยียบฟิล์มก่อน
อืมอย่างหินนะ
อืม
อ่ะพี่ฟิล์ม ปึ้งหนึ่ง ปึ้งหนึ่ง ปึ้งหนึ่งพี่ไปปึ้งหนึ่ง
เย้
โอเค
อ๋อโอ้ย
โอ้มี checkpoint
เขาบอกให้เราขึ้นไปข้างบนอ๋อโอเค
กันต้องเหยียบฟิล์มปะ
อ่ะเราเหยียบตรงนี้พี่ฟิล์ม
โอ้ยโอ้มันสปริงนี่เอง
โอ้โห
กัดกัดให้ฟิล์ม กัดไม่ต้องละกัดมากัดมาเลยกัดไม่ต้องละไม่ต้องไม่ต้องละไม่ต้องละไป
ยังโหดอ่ะ
go บินไปเลยพวกเราบินไปเลยบินไปกัน อ้าวไม่ได้แล้วเหรอ
เนี่ย
วู
โอ้
มา
พี่ฟิล์มอย่างเฟี้ยวอ่ะ
อ่ะพี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นเป็นมา
ได้ได้
โอ้ไปแล้วพี่ฟิล์ม
กัดโดดขึ้นมา
เย้โอ้โห
โอ้
ถึงโอ้ยมันมากข้างล่างเป็น rainbow slider
โอ้ฟิล์ม
อ้าว
ไปครับโบทำไมถึงนี่โฟกัสเออหัวใจวายว่ะ
รอดไป save ก็อะไรหนึ่งอ๋อกันต้องกดหนึ่งสองสามสี่
มาให้พี่พร้อมยัง
ไงต้องเริ่มไงครับผม
พร้อมได้
หนึ่งอ่ะ
อ่ะ
มีไปไงอ่ะ
ว้าย
สอง
สอง
มันลื่น
เวลามีจำกัดเวลามีจำกัดสามแล้วอันสุดท้าย
สาม สี
วู
่
้
เราต้องโดด
เออ
มานะ
แน่นๆ ไป
หนึ่ง
มาพี่พีมา
สอง
พี่พีมา
สาม
อันสุดท้าย
สี่
เย
เย้
เกือบไม่รอด
พร้อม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 
ไอ้พี่ไปก่อนเลยให้พี่ไปก่อนเลย
พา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  อย่าให้เจอรองโฟกัส
ไป
ก็อย่าให้ฟิล์มฟิล์มอย่าให้โฟกัส
ไป โอเค
ก็อย่าให้ฟิล์มฟิล์มอย่าให้โฟกัสโอเคไหม
เออ
<laughs>
อย่าให้โฟกัสด้วย
โอเค
โอ้โห
โอ้ข้างหน้ามีเลเซอร์
อันนี้มีเลเซอร์ด้วยอ่ะ
มาเลเซอร์กดดันเราก็ไม่กลัวเราไม่ถอยเราจะวิ่งไป
เราจะวิ่งแบบแฮมทาโร่
เอาเอามาวิ่งอ่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs> เย่ เราโดดกันเราโดดดีๆเราโดดเหนียงๆเลย โอเค
เ save
ไป โอ้โหกว่าจะผ่านโอ้โหตายแล้วเอาไปไหน
save คอย save พร้อมกันนะโฟกัส
อันนี้คืออะไรอ่ะลองเหยียบสิ
นี่ไงการต้องขึ้นข้างบนเดี๋ยวฟิล์มจะขึ้นดี
โอเคมา
อ๋อ
อ่ะ
ไปโฟกัส
<laughs>
ไปพร้อมกันไม่ได้มันต้องมีคนคอยไปทุบจับบึ้ดดึดจับ
ไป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 พี่พิมพ์กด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 พี่พิมพ์กด
<coughs> เจ็บคอ ไปหนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่งผมรีบอยู่ผมรีบอยู่รีบอยู่
โอ้ยวิ่งทำงานหนักมากนะวิ่งอย่างรวดเร็วนะตอนนี้
อืม อืม
โอ้วิ่งแบบหืม
รอดไป
แล้วพี่ไปไงเราหาตุ่มให้ฟิล์ม
เอ้า นี่ทำอะไรผิดอ่ะ
อ่ะไม่ไรวิ่งวิ่งมาเลย พอการไม่เปิดตุ่มให้พี่ฟิล์มมีทางรอดออกมา
อ๋อใช่
ประตูใช่ไหมตึ้งหนึ่งโอ้อ้าว
ไม่ทำอะไรผิด
เดี๋ยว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 
ทำไมครับเมื่อกี้หยอกครับหยอกการเราค่อยเสียพร้อมกันนะ
คือเราไม่คิดว่าจะมีเลเซอร์ตรงเส้นชัยนะ
ไปไปกันไปทางนี้เอง
ได้สลับข้างกันบ้างเนาะ
อืม
ตึ้งหนึ่ง
ตึง
นอกนอก
เซเว่นเปิดแล้วค่ะ
โอ้
โอเค
ยร้อยฟิล์ม
เอ้ยอันนี้ง่าย อ่ะ
เดี๋ยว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 
เธอต้องกดให้ฉันอ๋อไม่ใช่
โอเคไป
ฉันต่างหากต้องกดให้เธอ
มีการแบบว่ากดแกล้งกันได้ด้วยนะ
โอ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
เราไปข้างไหนอะ
ไปไงอะไปไงอะ
เราไปข้างซ้ายใช่ไหมไปข้างขวาสับกันบ้างนะอันนี้เป็นเรนโบว์สวยมากเลยเนี่ยมีวงอะไรก็ด้วยก็ไม่รู้อ่ะ
ไป เอาปะ นี่มันก็จะให้ซูมให้ดูนะครับ
ประตู warp ปะเนี่ย
อ่ะเขาเอ้ยพร้อมยัง
พร้อมแล้วโฟกัส
สามสองหนึ่ง
โอ้อย่าง warp
เฮ้ย
อุ้ยเดอะแฟต
อ๋อ warp
ไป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 อ่ะ
อ๋อ
ต้องยิงอ๋อ
ไม่เหยียบสีเขียว
เราห้ามรีบแล้ว
ทำไมกันไม่เหยียบ
<laughs>
เหยียบแล้วไม่เหยียบโฟกัสเอง
อ๋อไม่เหยียบใช่ไหมฟิล์มไม่เหยียบให้โฟกัสใช่ไหม
อ่ามามา
สามสอง
ฮะเออเอาใหม่มา
หนึ่งเลยเลย
ไป
โอ้โห ไว้วิมเหยียบ
อย่าเพิ่งใจเย็นนะใจเย็นนะ
อ่ะเหยียบของกันเนื้อน้องเหยียบแล้ว
อุ้ยไอ้นี่แคบแคบแคบ
รับลื่นโอ้ยนี้อันนี้ใครชนนี่แบบ
แคบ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 
โอ้ยจะรอดแล้วจะรอดแล้วพี่พิม
อยู่มองข้างหน้าอยู่มองข้างหน้า
โอ้ยวิ่งกระโตกอ่ะอ่ะ
สามสองหนึ่ง
โอ้โหเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามป๊บเกียร์สี่เกียร์ห้าซึกแซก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 
ไป หนึ่ง แต่ยังไงดียังไงดี
เกียร์หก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 
ระวังมีคนด้วยนะโฟกัส
เกียร์เจ็ดโอ้โห
มีคนอยู่ด้วยทางหน้าไปทางว่าช่องอเมริกาโดดไป
เกียร์แปด เกียร์เก้า
ยังไงดีเนี่ยครับโฟกัสตรงนี้ยังไงดี
เกียร์พังเออ
เอ๊
ไอ้วีแบบหัวทิ่มเลย
ะไอเวมโฟกัสเปิดประตูไอเวมไม่เออ
เฮ้ยวิ่งต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเลย
เฮ้ ย
เฮ้ย
เย้ ไอเวมก็เกือบจะไปข้างหน้าแล้วอะ
พัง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 
อ่า พับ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 
ในที่สุดพวกเราก็มาถึงเส้นชัยกันแล้วนะจ๊ะ
นี่ใส่หมวกให้หมดเลยครับเหมือนเด
เล่นเล่นิเล่นเล่นอะไรเล่นได้บ้างเนี่ยโอ้โหโอ้โหหัวหัว
ม ใส่หมวกทุกอันเลย
มันหัวอะไรพี่พิม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
โหนี่มีทุกหัวเลยนะเนี่ย
ไม่อยากไปวิ่งอีกอะวิ่งอีกได้ไหมทุกคน
โอเคสัปดาห์หกนะครับผมก็เป็นการอัปเดตที่สนุกขึ้นมาใช่มากเลยใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะทุกคนนะ
แต่ว่าก็ต้องเล่นกันเป็นทีมเหมือนเดิม
เฮ้ยพ่อรู้สึกว่าด่านนี้มันสนุกกว่าทุกด่านที่ผ่านมาเลยป่ะ
ด่านอื่นเครียด
แต่แต่แต่ด่านอื่นเครียดนะ
ด่านอื่นเครียด
ด่านเนี้ยเป็นด่านที่สนุกนะคะทุกคนแล้วที่โฟกัสชอบที่สุดก็คือเนี่ยนะคะ
อืม
The Flash ที่วิ่งเร็วนะคะทุกคน
เออใช่ชอบ
อ่าโอเค
อ่ะก็สำหรับใครนะคะทุกคนที่อยากมาเล่นด่านนี้ก็เชิญเพื่อนๆนะคะ มาเล่นได้นะคะทุกคน
ให้เพื่อนมาร่วมมือกันใช่ไหมช่วยกันเล่นเออ
อ่าใช่ นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ค่ะคุณก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน
ครับผม
สำหรับวันนี้ค่ะทุกคนพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายมา
ดูกันสิ ตอนแรกโฟกัสเกิดเดิมตรงเนี้ย
แล้วก็ไปอย่างนี้เลย
ใช่
ตาย
โอเคบ๊ายบาย